สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนโคลงโลกนิติเรื่องการให้ความสำคัญของการศึกษาหาความรู้ค่ะ เรามาดูโคลงแรกนะคะ โคลงโลกนิติเนี่ยก็คือโคลงสี่สุภาพ วิธีการอ่านนะคะนักเรียน การเว้นวรรคโคลงนี้ก็คือวรรคหน้าจะมีห้าคำก็แบ่งเป็นสองกับสามวรรคหลังมีสองคำหรือสี่คำถ้าเป็นสองคำก็อ่านสองรวบยอดไปเลยนะคะแต่ถ้ามีสี่คำก็แบ่งเท่าๆกันก็คือสองหน้าสองหลังนะคะทีนี้เรามาดูว่าโคลงโลกนิติหรือโคลงสี่สุภาพที่ครูนำมาให้นักเรียนเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะในการแสวงหาความรู้มีอะไรบ้างนะคะดูโครงแรกกันเลยความรู้ผู้ปราชญ์นั้นสินทรัพย์คิดค่าควรเมืองนับยิ่งไซเพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจมานาโจรจักเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียนเอาความหมายก็คือความรู้นั้นมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกล่าเพราะว่าความรู้จะอยู่กับเราไปจนวันตายนะคะนักเรียนแม้ว่าโจรก็ไม่สามารถมาแย่งชิงเราได้เพราะฉะนั้นเราจงควรที่จะแสวงหาความรู้ในทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไปเรื่อยจนกว่าเราจะเติบโตเพียงพอมีความรู้ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตค่ะโครงที่สองนะคะความรู้ดูยิ่งล้ำนักเรียนฝนทั้งเท่าเข็มเพียรภายหน้าคนเกียจเกลียดหน่ายเวียนวนจิตกลนอุทกในตะกร้าเปี่ยมร้นรือมีความหมายโครงนี้ก็คือผู้มีปัญญาย่อมมีความเพียรพยายามในการแสวงหาความรู้เหมือนกับการฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะทั่งก็คือเป็นแท่งเหล็กใหญ่ประมาณนะคะก็คือประมาณหัวนิ้วโป้งเราเองนะคะแต่เข็มเนี่ยมีขนาดเล็กนะคะมันต้องใช้เวลาฝนจนกว่าที่จะกลายเป็นเข็มนะคะทั่งมีขนาดใหญ่มากกว่าจะกลายเป็นเข็มต้องใช้ระยะเวลาเปรียบเสมือนการที่แสวงหาพยายามหาความรู้ตลอดทั้งชีวิตมันก็ต้องใช้เวลากว่าที่เราจะมีความรู้ความชำนาญคนที่เกียจค้านในการเรียนเปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในตะกร้าค่ะซึ่งจะไม่มีวันที่จะเต็มเติมไปแค่ไหนก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าความรู้นั้นมีค่ามากแค่ไหนค่ะต่อมาโครงต่อมานะคะวิชาควรรักรู้ลือขาดยามินศิลปศาสตร์ว่าน้อยรู้จริงสิ่งเดียวอาจมีมั่งเลี้ยงชีพอย่าอยู่ร้อยชั่วหรือเหรนหลานความหมายก็คือวิชาความรู้นั้นควรแสวงหาและฝึกฝนไว้อยู่เสมอ อย่าดูหมิ่นว่าความรู้นั้นนะคะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เช่นเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยคือจะบอกว่าแม้แต่ถุงกล้วยแขกนะคะเช่นก็จะเอากระดาษข้อสอบมาทำถุงกล้วยแขกเราก็สามารถเรียนรู้จากถุงกล้วยแขกหรือว่าป้ายโฆษณาต่างๆเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมันก็มีค่า คนเราหากรู้จริงแม้เพียงเรื่องเดียวก็อาจนำมาใช้เลี้ยงชีพได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานกันทีเดียว โครงต่อมานะคะรู้น้อยว่ามากรู้เริงใจ กลกบเกิดอยู่ในสระจ้อย ไปเห็นชะเรไกกลางสมุทรชมว่าน้ำบ่อน้อยมากล้ำลึกเหลือ ความหมายโครงนี้ก็คือคนมีความรู้น้อยมักหลงคิดว่าตัวเองมีความรู้มากค่ะเปรียบเสมือนกบที่เกิดในสระเล็กๆไม่เคยเห็นทะเลใหญ่ๆจึงหลงชื่นชมว่าสระที่อยู่เนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยอย่าประมาทนะคะต้องออกไปหาความรู้ในโลกทั้งโลกนี้นะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยสามารถให้ เราได้เรียนรู้หาประสบการณ์ได้เยอะแยะมากมายเรียนต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรมากมายนะคะไม่รู้ก็ถามผู้รู้เขาอย่าคิดว่าตัวเองรู้มากจนไม่คิดที่จะถามใคร ค่ะคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ